บอสซื้อยังมาขายแล้วนี่
สาผมก็ได้ท่าหนาก็ดีท่าตัวยิ่งหอมท่าขีตะแลกก็ดี กวนไปค้นขีตะแลนั่น
ไม่ว่าแล้ว
บอกคนมึงต้องซื้อเลย
โกแล้วโกแล้วฟาด
ต้องซื้อเลย
อีหยังโดนบันดาลใจมึงติดกิบไปสิ
ฮะ
อีหยังโดนบันดาลใจมึงติดกิบไปสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลับกล่องจังเลยวะ
เหลือกี่ก้อนแล้วกี่ก้อนสบู่เราเนี่ย
เอาเอาเอา
มองพี่ปายขายหน่อยพี่ปาย
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
มาแต่ง
โอ้โทรศัพท์ออกมากเลยเบอร์น้อง
บอกมันหน้าจอแตก
อีไรสักครับ
หน้าจอแท้สำเนียงนั่น
ก้อนครับยี่สิบเจ็ดก้อน
เอาไปไปอีหลาอีหลาขายน้องแล้วลูก
โอ้ยมึงอย่ามาบอกกูลีลาบอสไงมาขาย ก็ฝากอุดหนุนสบู่น้องเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้แบบอยู่ในช่วงวิกฤตแล้วอยู่ในช่วงวิกฤตแล้วถ้าทุกคนไม่อุดหนุนกันหรือไม่ไม่ร่วมช่วยซื้อกันเนาะ
ครับบอสันบอกออฟเอาตรงๆบอกออฟมันจะทักมายืมเงินครับพี่น้อง
ครับ อันนี้ตรงๆครับ
เพราะว่าไอ้อ๊อฟยืมเงินนุ๊กธนดลไปแล้ว
ชี้หาแสนแล้วล่ะครับพี่น้องครับ
ยืมเงินแปดแสน
เนี่ยจะเบิกจะเบิกพี่ไปปลายอยู่เนี่ย
ไปมันคือสวยแท้
เอา
เอา
มึงด่าน้องอยู่ตอนนี้
ด่ามึงเลย สวน นี่แหละ ฟวยฟวยฟูฟวยฟูฟวย หัวยังกันเนี่ยเนี่ย
เอาเหลือเหลือกี่ก้อน
เอาหมวกเอาหมวกออกข้างหนึ่งหน่อยบ่เอาหมวกออกข้างหนึ่งบ่
จะก่อนถามมันดู
เออเอาหมวกว่าเอาออกข้างหนึ่งให้มันเห็นผมไหม
มึงใส่ฟิลเตอร์ซัด
บอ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 ได้ใส่บอได้ใส่กูสิขายสบู่ให้น้อง
ยี่สิบห้าก้อนลงไปสองก้อนนะครับเมื่อกี้เขาดูไงเขาดูอยู่
เอาเอาออกเบิร์ดไหมหมวกไหม นี่นะครับ อย่างผมทองทองแบบนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า สบู่นิสานี่ สามารถทำให้ผมทองทองเนี่ยกลับมาอ่าสวยแล้วดำแล้วก็ผิวไหวดังสายน้ำได้
งงมาก ใส่หมวกเดิม
สบู่หรือยาชาผมอะ
นี่แหละครับเพื่อน
นี่นะครับสำหรับแว่นถ้าแว่นลายแว่นแว่นแว่นมันเนี่ย สบู่เนี่ย เอาไปละลายน้ำก่อน
ไปไหนซื้อยัง
ๆ
สามก้อนยี่สิบสามก้อน
เหลือตัวไหน
ยี่สิบสามก้อนสุดท้าย
เฮ้ย
ยี่สิบเก้าสุดท้ายครับท่านผู้ชม สามารถ ซี เอฟ เข้ามาได้
จิบอกให้เด้อไปบายเด้อ
น้องฟ้า
ขออนุญาตเกียร์ทับเด้อเพื่อนเด้อ
ยัง
ไปไปไปขายก็แอมเนี่ยขายได้จักพันบาทหรอก
โอ้ยเป็นหมื่นบาทเนอะ
เป็นหมื่นบาทเนาะนุกขดนมาไหลสองนาทีน่ะร้อยกว่าบ้านเพื่อนว่าอยากจะบอกกันกูจ้างเป็นชั่วโมงนั่นสิเท่าไหร่
นี่แน่
มึงเป็นชั่วโมงเหรอให้น้องเนี่ย
ฮะ
กองทุนการศึกษาให้ กองทุนการศึกษาให้อองฟอง
โอ้ย
โอเค ลูกสาวเขาซื้ออองฟองนะครับ อยากมีลูกสาวซื้ออองฟองนะครับ
โอ้ยังยังยัง
บอกว่าลูกสาวซื้อออฟฟอง
เออซอยกันหาคานอันค่าน้ำค่านมให้ให้หลานเด้อพี่น้องเด้อ
ซอยกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ยี่สิบสามเอ่อยี่สิบสามก้อนสุดท้าย
สามก้อนสุดท้ายครับนี่นี่นี่
นั่นแหละนี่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 คือจุดจุดกำเนิด
นี่มันตุดอย่างนี้
ของคำว่าอ่องฟอง เพราะว่ามันฟองเยอะ
ฟองหลาย
มันฟองเยอะ
เอ้ยเหลือสิบเอ็ดพี่เหลือสิบเอ็ดก้อน
สิบเอ็ดก้อน เอาอีหลาไปขายนะลูก
เมื่อย
จะไปใส่นั่น
กำลังเมื่อมาจากสยาม
หลาน
สยามเมืองยิ้มบ่
โอ้ยเป็นนอกสักคัก
เบิร์ดยังอ่ะ
ยังยังยัง
ไปพอๆกัน
ผมจะบอกให้ว่าถ้าพวกคุณใช้แล้ว หน้าพวกคุณจะสวยขาวเหมือนไปปลายสวยคมเหมือนไปปลาย
ต้องเล่า
อ๋ออยู่ไกลกูตัว ด่ากันเลยแค่ด่าไหมบริยาตเลยล่ะ
ฉาดฉาด
เหลือแปดก้อนแปดก้อน
เอา ขายสุดท้ายก่อนจะไป
ก็ฝากด้วยนะคะสบู่ของน้องฟ้านะคะแล้วก็ตัดหน้าไอออบอกนะไอออมันไม่ชอบทำงาน เพราะเพราะว่าสบู่ทุกก้อนเพื่อมาส่งกำลังใจให้กับน้องฟ้า ผมเห็นน้องฟ้าตั้งใจขายของ
ใช่
ทุกวันเลย
ใช่
เมาแล้วสิบก้อนเบิดแล้วนั่น
มาก
เฮ้ยผู้ใดเมาสิบก่อนวะ
เอาหมดแล้วเหรอ
ลูกน้ำ
ขอบคุณครับ
โอ้
ขอบคุณพี่ปายพี่นุ๊ก
เออเบิดแล้วเว้ยเบิดแล้วเว้ย
ยังยังยัง
เออเอาเอาเอาให้
เหลือหก
ลำล่าลำล่าได้เลย
ลำลาลำลาพอๆกันพอๆกัน
ลงอัน
พี่ปายนะคะขอบคุณพี่นุ๊กพี่ปายค่ะ
ลงไหล
เดี๋ยว
ไปล่ะลูก
นี่